French Kit ช่อง YouTube สำหรับเรียนภาษาฝรั่งเศสทั้งฟังพูดอ่านเขียน
On y va!
สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เพิ่งเปิดมาเจอช่อง French Kit สนใจเรียนภาษาฝรั่งเศสช่วยกด subscribe ช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ต่อเนื่องมาจาก สอง คลิปก่อนหน้าก็คือเป็น pronom relatif คลิปนี้จะเป็นการ เอ่อ แนะนำตอบคำถามที่ว่า pronom relatif simple ทั้ง สี่ ตัวนะคะ qui que où dont สามารถแทนที่คำคำเดียวกัน แต่ว่าในประโยคที่ต่างกันนะคะ สามารถแทนได้ค่ะ คือถ้า คำคำคำนั้น ทำหน้าที่ต่างกันในประโยคที่ต่างกัน ก็แน่นอนนะคะว่า ก็จะใช้ pronom relatif ไปแทนที่คำคำนั้น ที่ต่างกัน ก็คือบางประโยค ใช้ qui บางประโยคใช้ que บางประโยคอาจจะใช้ où หรือว่าอาจจะใช้ dont ก็คือก็คืออยู่ที่ว่าหน้าที่ของคำคำนั้นในประโยคนั้นๆเป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวไปดู ตัวอย่าง เพื่อตอบคำอธิบายนี้นะคะ อ้อแล้วตอนนี้ French Kit มีเพจ Facebook ด้วยนะคะ เราจะลงแบบฝึกหัด เอาไว้ในเพจ Facebook นะคะ ฟังคลิปจบแล้วก็ไปทำแบบฝึกหัดเพื่อเพิ่มเติมเสริมความเข้าใจกันนะคะ Est-ce que les quatre pronoms relatifs peuvent substituer la même chose? เป็นไปได้นะคะที่สรรพนาม qui que où และ dont ใช้แทนสิ่งเดียวกันในประโยคที่ต่างกัน ก็คือถ้าเขาทำหน้าที่ต่างกันในประโยคนั้นๆ ก็ต้องใช้ pronom relatif ที่ต่างกัน ดูตัวอย่างนะคะ อย่างตัวอย่างแรก On parle du Japon ดูประโยคแรกนะคะ สถานการณ์แรก Le Japon est un pays qui est situé en Asie. ญี่ปุ่นเป็นประเทศหนึ่งในเอเชีย จะเห็นว่ามีสอง information ถูกไหมคะ เออส่วนแรกก็คือ Le Japon est un pays ญี่ปุ่นเป็นประเทศประเทศหนึ่ง ส่วนที่สอง Le Japon est situé en Asie. ญี่ปุ่น อยู่ในเอเชีย ตั้งอยู่ในเอเชีย แต่ทีนี้เราจะไม่ใช้ญี่ปุ่นแล้วญี่ปุ่นอีกถูกไหมคะ เพราะเราจะเชื่อมเป็นประโยคเดียวดังนั้นเราก็ต้องหา pronom relatif มาแทน ในที่นี้ในส่วนที่สองประโยค Le Japon est situé en Asie. Le Japon เป็นประธาน ดังนั้น pronom relatif ที่จะมาใช้แทนใน ในหน้าที่ที่เป็นประธานของประโยคเนี่ย ก็คือ qui นี่ก็คือเป็นเหตุผลว่าทำไมประโยคนี้ถึงต้องใช้ qui นะคะ ก็มาดูส่วนที่สอง ประโยคที่สอง Le Japon est un pays que j'adore. ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ฉันหลงรัก ส่วนแรกประโยคแรกนะ Le Japon est le pays ก็คือญี่ปุ่นเป็นประเทศ ส่วนที่สอง J'adore le Japon ในที่นี้จะเห็นว่า J'adore le Japon Japon เป็นกรรมถูกไหมคะ เป็น ซี โอ ดี ดังนั้น ถ้าเราจะมาเชื่อมสองประโยคเข้าด้วยกันแล้วหา pronom relatif มาแทน le Japon เอ่อที่เป็นกรรมก็คือต้องใช้ que ก็จะได้เป็น le Japon est le pays que j'adore ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ฉันหลงรัก มาดูประโยคที่สามนะคะ Le Japon est un des pays où j'aimerais m'installer. ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ซึ่งฉันอยากไปลงหลักปักฐาน ก็เหมือนเดิมนะคะประเอ่อมีสองข้อมูลสอง information Le Japon est un des pays ก็คือญี่ปุ่นเป็นประเทศหนึ่งในหลาย ๆ ประเทศ J'aimerais m'installer au Japon ฉันอยากไปลงหลักปักฐานที่ญี่ปุ่น ดังนั้นญี่ปุ่น Le Japon ในส่วนที่สองประโยคเนี่ยแทนสถานที่ระบุเอ่อบอกรายละเอียดสถานที่ที่ฉันอยากไปลงหลักปักฐานคือ เพราะว่ากริยาลงหลักปักฐานเนี่ยมันบ่งบอกสถานที่ถูกไหมดังนั้นเอ่อ pronom relatif ที่จะมาแทน le Japon ในเอ่อตำแหน่งนี้ในหน้าที่นี้ในประโยคนี้ก็คือต้องเป็น où ซึ่งเป็น pronom relatif ที่ใช้บอกสถานที่นะคะ มาดูประโยคสุดท้าย Le Japon est un pays dont les habitants sont sympathiques et honnêtes. ญี่ปุ่นเป็นประเทศหนึ่งที่ประชาชนในประเทศนั้นใจดีและซื่อสัตย์ ก็เหมือนเดิมมีสอง information information แรก ญี่ปุ่นเป็นประเทศประเทศหนึ่ง Le Japon est un pays ข้อมูลที่สองนะคะ Les habitants de Japon sont sympathiques et honnêtes. ถูกไหมก็จะเห็นว่าเอ่อ les habitants de Japon ดังนั้นต้องใช้ dont นะคะ เพราะว่า dont เป็น pronom relatif ที่มีความสัมพันธ์กับเอ่อ préposition de คือต้องเป็นส่วนหนึ่งของเอ่อสิ่งที่กล่าวถึง คือไม่ได้เป็นประธานและก็เอ่อไม่ได้เป็นกรรมในประโยคที่สอง แต่ว่าเอ่อเป็น les les habitants de Japon นะคะ ดังนั้นต้องใช้ dont เดี๋ยวมาดูตัวอย่างที่สอง On parle d'une maison. เราพูดถึงบ้านหลังหนึ่ง Une maison นะคะ เดี๋ยวมาดูประโยคแรก C'est une maison qui se trouve dans un quartier calme. คือบ้านหลังหนึ่งอยู่ในย่านที่เงียบสงบ ก็มีสอง information เหมือนเดิมนะคะ C'est une maison ก็คือบ้านหลังหนึ่ง ข้อมูลที่สองนะคะ Une maison se trouve dans un quartier calme. คือบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ในย่านที่สงบ ทีนี้ก็ถ้าเราจะมาเชื่อมสองข้อมูลนี้สอง information นี้นะคะ เข้าด้วยกันเป็นประโยคเดียวกัน เราก็ต้องหา pronom relatif มาแทน une maison นะคะ ก็มาดูว่าส่วนที่สองประโยคเนี่ย maison ทำหน้าที่เป็นอะไร Une maison se trouve dans un quartier calme. เป็นประธาน ดังนั้น pronom relatif ก็ต้องใช้ qui นะคะ ดูตัวอย่างที่สอง ประโยคที่สองนะคะ C'est la maison que nous construisons nous-mêmes. เอ่อ ข้อมูลแรก C'est la maison ก็บ้านหลังนั้น คือบ้านหลังหลังเนี้ย ชี้เฉพาะนะคะ ข้อมูลที่สองนะคะ Nous construisons cette maison nous-mêmes. ก็จะเห็นว่า maison ในประโยคนี้ Nous construisons cette maison เป็นกรรมในประโยคนะคะ Nous เป็นประธาน เราสร้างบ้านหลังนี้ด้วยตัวเราด้วยตัวพวกเราเอง ดังนั้น pronom relatif ที่จะมาแทนกรรมในส่วนที่สองของประโยคก็ต้องเป็น que นะคะ มาดูประโยคที่สาม C'est la maison où nous vivons. คือบ้านที่พวกเราอาศัยอยู่ ข้อมูลแรก C'est la maison ก็คือ คือบ้านหลังนี้ Nous vivons dans cette maison. ก็จะเห็นว่า เอ่อ nous vivons dans cette maison คือ อืม maison ในส่วนที่สองของประโยคเนี่ย เป็นการบ่งบอกสถานที่นะคะ ดังนั้นต้องใช้ où ถ้าบ่งบอกสถานที่หรือเวลา เอ่อ pronom relatif ที่ เอ่อ ต้องเลือกใช้ก็คือ où นะคะ มาดูประโยคสุดท้าย C'est la maison dont nous rêvons.
เอ่อข้อมูลแรก c'est la maison ก็คือเป็นบ้านหลังนั้น เป็นบ้านหลังนั้นชี้เฉพาะ Nous rêvons de cette maison อันนี้ข้อมูลที่สองนะคะ Nous rêvons de cette maison ก็ก็จะเห็นคำว่า rêvons de นะคะ ก็คือกริยาที่เอ่อมีโครงสร้างที่มากับ préposition de ดังนั้น pronom relatif ที่จะเลือกใช้ก็ต้องเป็น dont คือจะบอกว่า c'est la maison que nous rêvons คือมันยังไม่ใช่อ่ะ เพราะว่า rêve เอ่อกริยา rêver มันจะต้องใช้คู่กับ préposition de นะคะ แล้ว pronom relatif ที่จะมาใช้กับกริยาที่มีโครงสร้างเอ่อที่ต้องใช้ร่วมกับ préposition de ก็คือ dont คือบ้านซึ่งพวกเราฝันใฝ่นะคะ ดูจากตัวอย่างสองชุดนี้แล้วก็พอจะเห็นภาพไหมคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวเอ่อไปทำแบบฝึกหัดในเอ่อเพจ Facebook ของ French Kit นะคะ เดี๋ยวเราจะลงแบบฝึกหัดเอาไว้ แล้วก็วันถัดไปเราก็จะลงเฉลยนะคะ ในคอมเมนต์ก็ไปตามดูเฉลยในคอมเมนต์ใต้โพสต์นะคะ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย au revoir.